หากรักตัวกลัวกรรมอย่าทำชั่ว อย่าพาตัวพาใจใฝ่ถลำ ควรพาตัวพาใจเข้าหาธรรม ให้น้อมนำคำสอนพระศาสดา ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องคิดดีทำดี จะนำทุกท่านมารับฟังในหัวข้ออานิสงส์แห่งการแผ่เมตตาให้ตนเอง ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะครับ คุณผู้ฟังครับ เมตตาคือความรัก ความปรารถนาดี ที่ต้องการให้ผู้อื่นมีความสุข ความเจริญ โดยปราศจากความอิจฉาริษยาต่อกัน รวมถึงการมีไมตรีจิตอย่างมิตร การแผ่เมตตาจึงเป็นการส่งจิตที่เต็มไปด้วยความรัก และหวังดีที่จะให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย พบเจอความสุข ความสมหวัง ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ รุกขเทวดา หรือสัตว์ เป็นการแสดงออกที่เปี่ยมไปด้วยเมตตาธรรมของผู้ที่แผ่เมตตาให้ เชื่อกันว่าการแผ่เมตตาเป็นสิ่งที่ปฏิบัติกันมาตั้งแต่โบราณ พอเล็งเห็นว่าการแผ่เมตตาจะทำให้ผู้คนมีจิตใจโอบอ้อมอารี มีใจอ่อนโยน และนำพาสันติมาให้ และเกิดความสุขทั้งกับผู้ให้และผู้รับ ให้เพื่อนร่วมโลก ได้พบความสุขความเจริญ ด้วยเหตุเช่นนี้ จึงทำให้มนุษย์และสัตว์สามารถอยู่ร่วมกันได้ อย่างมีน้ำใจต่อกัน และรักใคร่สมัครสมานกัน จึงไม่เกิดการเบียดเบียนซึ่งกันและกันด้วยนั่นเอง ทั้งนี้นอกไปจากการแผ่เมตตาให้เพื่อนร่วมโลกแล้ว เรายังสามารถแผ่เมตตาให้ตัวเองอีกด้วย คุณผู้ฟังครับ น่าจะมีหลายคนที่อาจจะไม่รู้ว่า การแผ่เมตตานั้น เราสามารถแผ่เมตตาให้กับตัวเราเองได้เช่นกัน ว่ากันว่า สามารถเกิดอานิสงส์ต่างๆได้มากมาย ซึ่งอานิสงส์ของการแผ่เมตตาให้ตนเอง มี สิบเอ็ด ประการดังนี้ หนึ่ง หลับเป็นสุข คือนอนหลับให้อย่างสนิท หลับสบาย สอง ตื่นเป็นสุข คือเมื่อตื่นขึ้นมาแล้วตัวสบาย สบายใจ หน้าตาเบิกบาน สดชื่น หายอ่อนเพลีย สาม ไม่ฝันร้าย คือฝันเห็นแต่สิ่งที่ดี งดงาม ไม่ฝันเห็นสิ่งที่น่าเกลียด น่ากลัว ไม่สะดุ้งตื่นกลางดึก สี่ เป็นที่รักของคนทั่วไป คือจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ ไปที่ใดก็ปราศจากศัตรู ห้า เป็นที่รักของอมนุษย์ทั่วไป คือแม้แต่สัตว์ต่างๆจะไม่ทำร้าย หก เทวดารักษาคุ้มครอง คือจะเดินทางไปไหนมาไหน จะมีเทวดาคุ้มครองให้ปลอดภัย ตลอดเวลาทั้งทางบก ทางน้ำ และทางอากาศ เจ็ด ไฟสัตรายาพิษ ไม่แพร่พลาน คือจะปลอดภัยจากสิ่งอันตรายเหล่านี้ แปด เป็นสมาธิเร็ว คือหากแผ่เมตตาเป็นประจำ และทำสมาธิ จิตสงบนิ่งได้เร็ว หรือหากทำการงานอันใด จะมีสมาธิจิตไม่ฟุ้งซ่าน เก้า หน้าตาผ่องใส ผิวพรรณผ่องใส คือหน้าตาดูอิ่มเอิบตลอดเวลา สิบ ไม่หลงเวลาตาย คือเมื่อถึงอายุขัยที่ต้องจากโลกนี้ไป จะนอนตายอย่างสงบ เหมือนคนนอนหลับไปไม่ทุกข์ทรมาน และ สิบเอ็ด เมื่อไม่อาจบรรลุธรรมขั้นสูง ย่อมเข้าถึงพรหมโลก คือผู้มีเมตตาจิตเป็นประจำ แม้ไม่ได้บรรลุธรรมชั้นสูง ย่อมจะไปบังเกิดในพรหมโลก อันเป็นที่เกิดของผู้ที่ฌาน ท่านผู้ฟังครับ วิธีการแผ่เมตตาให้ถูกวิธีนั้น ควรเริ่มจากการสวดบทแผ่เมตตาให้ตนเองก่อน เมื่อเราปรารถนาให้ตนเองมีความสุข ก็พร้อมจะส่งต่อความสุขไปยังผู้อื่น และสรรพสัตว์อื่นๆต่อไป และการสวดบท แผ่ส่วนกุศล ไม่ว่าจะเป็นการแผ่ให้คนอื่น หรือแผ่ให้ตนเองก็ตาม ควรจะแผ่เมตตาทุกวัน อย่างน้อยก่อนนอนทุกคืน หรือหากทำได้มากกว่านั้น จะถือเป็นกำไรชีวิต เราสามารถแผ่เมตตาให้กับทุกสรรพสัตว์ได้ทุกที่ทุกเวลา ไม่ว่าจะขณะ อยู่บนถนนหนทาง ระหว่างการเดินทาง หรือการนั่ง พักผ่อน ที่ใดที่หนึ่ง หากจิตมีความปลอดโปร่ง จะเหมาะแก่การนึกแผ่เมตตาอย่างยิ่ง และการแผ่เมตตา จัดเป็นกรรมฐานประการหนึ่ง ที่จะทำให้จิตใจ ของเราสงบเย็นลงได้ แม้ว่าเราจะทำได้เพียงวันละครั้งสองครั้ง แต่หากทำเป็นประจำทุกวัน จนติดเป็นนิสัย จะได้รับประโยชน์ของอานิสงส์นั้นอย่างมากมาย คุณผู้ฟังครับ นี่คืออานิสงส์แห่งการแผ่เมตตา ให้แก่ตนเองโดยแท้ เรื่องราวที่ผมนำหยิบยกมาฝากในวันนี้ โปรดได้พิจารณาด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยภูมิธรรม ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีความสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคนทุกท่าน สวัสดีครับ